เหรียญ BNB พุ่งกระฉูดกำไรสุดโหด 1000% ใน 1 เดือน นี่คือสัญญาณเตือนให้ระวังหรือสัญญาณให้ซื้อ คลิปนี้ผมมีคำตอบให้ครับ สวัสดีครับก็อยู่กับผมคริปโตนัทนะครับ หลายคนถามเข้ามาเยอะมากเลยนะครับ ช่วงนี้เหรียญ BNB เนี่ยมันพุ่งขึ้นเพราะอะไรนะครับ แล้วที่สำคัญเนี่ยตอนนี้เราซื้อได้แล้วหรือยัง สาเหตุอะไรที่ทำให้มันขึ้นนะครับ แล้วมันจะขึ้นไปถึงจุดไหน เราควรจะระวังอะไรนะครับคำถามที่หลายคนถามมาเนี่ยวันนี้นะครับ ทุกคนจะได้รับคำตอบอย่างแน่นอนนะครับ ช่วงตลอดหลายวันที่ผ่านมานะครับ คนถาม inbox นะครับเข้ามาเยอะมากนะครับ ว่าอยากจะรู้ว่าเหรียญ BNB เนี่ยตอนนี้มันมีพฤติกรรมแบบไหน มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายแล้วก็เล่าให้ทุกคนฟังครับ สาเหตุที่ทำให้ราคา BNB พุ่งขึ้นเนี่ยมันมาจากการที่ Binance นะครับ หรือ CEO เนี่ยของ Binance เนี่ยทำการเผาเหรียญครับ ซึ่งการเผาเหรียญทั้งหมดเนี่ยคืออะไรเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ การเผาเหรียญก็คือการที่เราเนี่ยนะครับสร้างเหรียญขึ้นมานะผมจะยกตัวอย่างสมมุติว่าวันนี้ผมมีเหรียญ นะครับ1ล้านเหรียญ นะครับ แล้วผมเนี่ยต้องการที่จะเผาเหรียญทิ้งก็คือเผาเพื่ออะไรเผาเพื่อให้เหรียญเนี่ยมูลค่ามันลดลง เมื่อเหรียญมูลค่าลดลงนะครับ มูลค่ามันจะได้เพิ่มขึ้น เพราะมีจำกัดหรือมีน้อยลงนั่นเองนะครับ เหมือนกับทองคำครับ ยิ่งหายากนะครับ และมีความต้องการมูลค่าก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นนะครับ ตามหลักเศรษฐศาสตร์ demand และ supply เลยนะครับ เพราะฉะนั้น CZ เนี่ยนะครับหรือ CEO ของ Binance เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดรูปให้ดู บุคคลท่านนี้นะครับก็คือ CEO ของ Binance นะครับที่หลายคนเรียกกันว่า CZ นะฮะได้ทำการนะครับประกาศว่าจะเผาเหรียญในเดือนเมษายนนะครับ แต่วันเนี่ยที่จะเผาหรือ ทำลายเหรียญทิ้งเนี่ยยังไม่แน่ชัดนะครับว่าเป็นวันไหน เพราะฉะนั้นสาเหตุที่ทำให้ BNB พุ่งขึ้นเนี่ยมันมาจากสาเหตุนี้ครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ CZ ก็เคยเผาเหรียญไปแล้วเนี่ยทั้งหมด 15 ครั้งนะครับ ซึ่งแต่ละครั้งเนี่ยก็จะมีพฤติกรรมนะครับ ราคาก็จะวิ่งขึ้น หรือจะร่วงลงเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ จะแตกต่างกันนะครับ บางครั้งเนี่ยก่อนเวลาที่จะเผาเหรียญนะครับ ก็จะมีการ FOMO นะครับ ก็จะมีการแห่กันเข้าไปซื้อนะครับ คนก็จะคิดว่าเฮ้ยเผาเหรียญเนี่ยก็จะทำให้เหรียญเหลือน้อยถูกไหมคนก็รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเผาเหรียญราคาต้องพุ่งแน่ๆ คนก็เริ่มเข้าไปซื้อกันนะครับ ราคาก็พุ่งขึ้น แต่มันก็จะมีบางกรณีครับที่เผาเหรียญหรือมีบางครั้งครับที่เผาเหรียญแล้วปุ๊บก่อนที่จะเผาราคาเกิดร่วงก่อนก็มีนะครับ หรือหลังจากเผาเหรียญไปแล้วนะครับ ราคากลับร่วงลงก็มีเหมือนกันนะครับ บางครั้งเนี่ยอาจจะเผาเหรียญไปแล้วนะครับ ราคา ร่วงนะครับ พอเผาเหรียญผ่านไปได้1เดือนราคากลับวิ่งขึ้นก็มีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยการเผาเหรียญไม่ได้หมายความว่าทุกครั้งที่เกิดการเผาเหรียญทิ้งนะครับ ราคาจะขึ้นเสมอไปสำหรับเทรดเดอร์นะครับก็ต้องเข้าใจตรงนี้นะครับว่าการที่ CEO นะครับหรือ CZ ออกมาประกาศว่าจะเผาเหรียญในเดือนเมษาเนี่ยหลายคนก็เข้าใจว่าเฮ้ยราคามันจะวิ่งขึ้น ซึ่งจริงๆมันก็วิ่งขึ้นอยู่ ถามว่าตลอด 2 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย BNB ทำผลงานได้ดีขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู กราฟที่ทุกคนได้เห็นเนี่ย อันนี้คือกราฟของเหรียญ BNB นะ ถ้าวันนี้คุณเป็น 1 คนนะครับที่ซื้อเหรียญ BNB ไว้นะครับ ตั้งแต่วันที่ 1 กุมภานะ ปี 64 ในจุดนี้นะครับ แล้วถือมันมาเนี่ยยันปัจจุบันเนี่ยนะครับ เนี่ยวันที่ 12 เมษาเนี่ยนะครับ คือยอดนี้เลย คุณจะได้กำไรเนี่ยนะฮะ 1,180% ใช้ระยะเวลาประมาณเดือนกว่าๆเท่านั้นเองนะครับนี่คือเหรียญที่ผมต้องบอกว่าสร้างผลกำไรให้ลูกศิษย์ผมอย่างมากมายนะครับทั้งคนที่อยู่ในกลุ่มวิเคราะห์กราฟนะครับคนที่เคยเรียนกับผมเนี่ยนะครับก็จะรู้ดีว่าก่อนที่คุณจะได้กำไรก้อนโตขนาดนี้ครับหลายคนนะครับก็มักจะถามคำถามผมเข้ามาว่าเฮ้ยจะทำยังไงให้ได้กำไรเยอะแน่นอนครับลูกศิษย์ผมหลายคนนะครับสามารถทำกำไรได้เป็น 1,000% ต่อวันหรือ 1,000% ต่อเดือนก็เคยทำมาแล้วนะครับซึ่งการทำกำไรได้ขนาดนี้สูงขนาดนี้สามารถทำได้จริงนะครับแต่คุณจะต้องมีความรู้ที่ถูกต้องวิเคราะห์กราฟให้เป็นครับแล้วก็ต้องมีประสบการณ์ระดับหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คุณจะได้กำไร 1,000% เนี่ยถามว่าทำได้ไหมทำได้ครับแต่คุณต้องเริ่มให้ถูกทางถามว่าทำไม BNB ถึงวิ่งขึ้นขนาดนี้นะครับก็อย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้มันเกิดการเผาเหรียญเกิดขึ้นครับการเผาเหรียญเนี่ยมีทั้งหมดเนี่ย15 ครั้งแล้วนะครับครั้งที่15เนี่ยจะเกิดขึ้นในเดือนเมษายนเดือนนี้ครับแต่วันที่เนี่ยยังระบุแน่ชัดไม่ได้คนก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย โอ้โหประกาศเผาเหรียญนะครับราคาจะต้องวิ่งแน่ๆคนก็เริ่มซื้อขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะเตือนทุกคนนะครับเมื่อทุกคนเห็นว่าอะไรก็ตามนะครับที่เริ่มดีเริ่มสวยเริ่มสูงเกินไปให้ระวังครับนี่อาจจะเป็นสัญญาณเตือนว่ามันกำลังจะปรับตัวร่วงครั้งใหญ่ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณวิเคราะห์เป็นคุณก็ต้องเอาพวก indicator เข้ามาใช้ดู RSI ดู MACD หรือใช้ STO ด้วยเพราะฉะนั้นถ้าคุณดูคลิปนี้แล้วคุณกำลังสนใจเหรียญ BNB ผมอยากจะบอกให้คุณเฝ้าระวังครับและรอคอยให้เป็นครับผมอยากจะเตือนทุกคนนะครับอะไรก็ตามที่มันเริ่มดีนั่นคือสัญญาณเตือนว่าต้องเปลี่ยนนะครับแจ็คหม่าเป็นคนที่พูดคำนี้ออกมานะครับอะไรก็ตามที่เรารู้สึกว่ามันดีเกินไปมันสวยเกินไปหรือว่ามันขึ้นสูงหรือแรงเกินไปเนี่ยให้เราโฟกัสที่ตรงข้ามครับสมมติ BNB เนี่ยราคาวิ่งขึ้นมาขนาดนี้นะครับคุณควรจะมีของได้แล้วนะครับไม่ใช่มาซื้อตรงยอดนี้นะครับเพราะว่าถ้าคุณซื้อยอดนี้มันอาจจะเป็นจุดที่สูงสุดและพอคุณไปซื้อมันก็อาจจะทำให้คุณติดดอยนะอันนี้ผมเตือนไว้เลยนะครับให้มองมุมต่างการที่ราคามันขึ้นก็คือมันมาจากการที่ CEO นะครับหรือ Exchange Binance เนี่ยเผาเหรียญ นะครับเพื่อลดปริมาณเหรียญที่มีในระบบให้น้อยลงเมื่อเหรียญในระบบมีน้อยลงราคาก็จะเพิ่มสูงขึ้นนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับความต้องการด้วยนะครับหรือที่เราเรียกกันว่า demand ถ้ามีความต้องการหรือ demand นะครับราคาก็จะพุ่งขึ้นนะครับเพราะคนต้องการแต่ถ้ามี supply ล่ะถ้ามี supply ที่มากล่ะทำยังไงนั่นหมายความว่าราคาเหรียญคนต้องการจะขายออก นะครับถ้ามี supply มากคนต้องการจะขายออกไม่ต้องการที่จะถือสินทรัพย์นะครับต้องการที่จะถือเป็นเงินสดราคาเหรียญก็จะร่วงลงเพราะคนพากันเทขายนั่นเองเพราะฉะนั้นนะฮะกำไร 1,000% นะครับผมบอกทุกคนตรงนี้เลยว่ามันสามารถทำได้นะครับคุณทุกคนก็ทำได้ฮะแต่คุณจะต้องวิเคราะห์ให้เป็นก่อนนี่คือสำคัญมากนะครับมีความรู้ที่ถูกต้องนะครับทำไมลูกศิษย์ผมหลายคนนะครับทำกำไรได้เป็นกอบเป็นกำก็เพราะว่าเขามีความรู้ที่ถูกต้อง นะฮะเริ่มต้นอย่างถูกทางนะครับอย่าไปเสียเวลาไปลงทุนกับพวกเครือข่ายแชร์ลูกโซ่ทั้งหลายอันนี้ให้ระวังนะครับเพราะในตลาด crypto มันมีความเสี่ยงนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเทรดการลงทุนเนี่ยใครก็ตามที่เข้ามาชักชวนเนี่ยอันนี้ก็ต้องเฝ้าระวังด้วยนะครับถ้าไปลงทุนในเครือข่ายเนี่ยอันเนี้ยมันก็อาจจะทำให้เราสูญเงินโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับมันจะเหมือนกับการที่เราไปยืมจมูกคนอื่นหายใจนะครับถามว่าการเผาเหรียญแต่ละครั้งเนี่ยมันส่งผลยังไงมีสัญญาณยังไงนะครับผมต้องบอกว่าตัวของ Binance เนี่ยนะครับ BNB เนี่ยนะครับหรือ Binance Coin เนี่ยนะครับถูกจำกัดนะครับหรือตั้ง target หรือเขียนไว้ใน white paper นะครับก็คือ roadmap เนี่ยต้องการกำหนดไว้ให้เหรียญ BNB มีเพียง100ล้านเหรียญเท่านั้นนะครับเหรียญที่เกินออกมานะครับที่ถูกสร้างเกินออกมาจะถูกเผาแล้วก็ทำลายทิ้งนะครับในระบบนะนั่นคือจุดมุ่งหมายหรือว่าเป้าหมายของเหรียญ BNB นะครับเพราะฉะนั้นตัวของเหรียญ Binance เนี่ยนะครับมีวิธีการก็คือทุกๆไตรมาสครับเขาจะเอากำไรเนี่ย 20% นะครับไปซื้อเหรียญในระบบคืนครับแล้วก็เอามาทำลายฮะ นะครับหรือที่เราเรียกว่าเผาทิ้งนั่นเอง นะครับซึ่งกระบวนการนี้จะเกิดขึ้นเรื่อยๆจนกว่าเหรียญในระบบจะเหลือ100ล้านเหรียญ BNB นะครับแน่นอนครับเมื่อเหรียญมีน้อยนะครับมูลค่ามันก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นราคามันก็จะยิ่งสูงขึ้นนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับความต้องการด้วยนะครับถ้าความต้องการมากราคาก็จะไปราคาก็จะขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับเหมือนกับ Bitcoin ในปัจจุบันที่ตอนนี้นะครับทำ new high นะครับแล้วก็ทะลุราคาทะลุ2ล้านไปแล้วนะครับเหรียญละ2ล้านไปแล้วนะซึ่งการเผาเหรียญของ Binance เนี่ยนะครับเริ่มมาตั้งแต่ปี 2017 แล้วนะครับนับมาเรื่อยๆเลยนะครับจนมาถึงปัจจุบันเนี่ยทั้งหมดเนี่ยรวมแล้วนะครับรวมเดือนเมษายนนี้ก็จะมีทั้งหมด 15 ครั้งนะครับซึ่งแต่ละครั้งก็จะมีการเผาทิ้งที่ไม่เท่ากันนะครับบางครั้งเนี่ยก็มากบางครั้งก็น้อยนะครับซึ่งเราก็ต้องติดตามนะครับว่าทาง CZ จะประกาศออกมาในเดือนนี้ว่ายังไงว่าจะเผาเยอะขนาดไหนถ้าเผาเยอะแน่นอนครับ BNB อาจจะพุ่งขึ้นอีกนะครับแต่ถ้าเผาน้อยนะครับเทรดเดอร์หรือนักเก็งกำไรเนี่ยหรือผู้ที่มีกระเป๋าหนักๆเนี่ยก็อาจจะมองว่าอาจจะเทขายก่อนนะครับเพราะเผาน้อยอาจจะทำให้เทรดเดอร์รู้สึกผิดหวังนักลงทุนรู้สึกผิดหวังว่าเผาน้อยเกินไปหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องดูครับแล้วก็ใช้กราฟวิเคราะห์กราฟนะครับใช้เทคนิคในการพิจารณานะครับแล้วก็ตัดสินใจว่าเราจะขายจะซื้อหรือว่าจะทำอย่างไรกับเหรียญนี้ดีนะครับเพราะฉะนั้นเหรียญนี้นะครับที่มันพุ่งขึ้นตอนนี้สาเหตุมันมาจากการเผาเหรียญครับนะครับเป็นหลักเลยนะครับเป็นยังไงบ้างครับเมื่อได้รู้ข้อมูลอย่างนี้แล้วนะครับทุกคนคิดว่าจะซื้อ BNB ตอนนี้หรือจะขายมันดีครับคิดว่ามันจะไปต่อไหมหรือว่ามันจะร่วงลงนะครับก็คอมเมนต์ลงมาแสดงความคิดเห็นกันได้ว่ามีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ CZ จะเผาเยอะไหมนะครับ ราคา BNB จะเป็นอย่างไรนะครับจะขึ้นต่อยิ่งกว่านี้นะครับไปเหรียญละ 1,000 ดอลลาร์หรือว่าจะร่วงลงก่อนนะครับก่อนจะขึ้นต่อหรือว่าอย่างไรนะครับคิดเห็นกันอย่างไรครับคอมเมนต์ลงมาบอกกันหน่อยนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะซื้อนะครับก็ต้องวิเคราะห์ให้ดีนะครับคิดให้ดีคิดให้รอบคอบวิเคราะห์อย่างถี่ถ้วนนะครับที่สำคัญต้องลงทุนในความรู้ก่อนเสมอนะครับเมื่อเรามีความรู้แล้วนะครับเราจะสามารถตัดสินใจได้อย่างถูกต้องถูกทางและถูกวิธีครับถ้าวันนี้เรายังไม่มีความรู้เรายังไม่เข้าใจเรื่องของกราฟแนะนำครับให้ไปศึกษาเรื่องของกราฟแท่งเทียนทดลองเทรดดูก่อนนะครับด้วยจำนวนเงินน้อยๆนะครับค่อย เพิ่มขยับหรือปรับพอร์ตให้มันโตขึ้นเรื่อยๆ หากคุณชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับหากคุณคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไป เพราะการแชร์ก็คือการให้อย่างหนึ่ง ยิ่งคุณให้มากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งได้รับกลับมามากขึ้นเท่านั้น และสำหรับใครที่มีคำถามหรือมีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ลงมาได้เลย หรืออยากให้ผมทำคลิปแนวไหนสนใจหัวข้ออะไรสนใจเหรียญอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ หากหัวข้อน่าสนใจผมก็จะนำเอาหัวข้อนั้นนะครับมาทำเป็นคลิปวิดีโอมาอธิบายให้ทุกคนได้รู้แบบนี้นะครับ ก่อนจากกันนะครับ การลงทุนในตลาด crypto มีความเสี่ยง คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะแบ่งปันความรู้ให้ทุกคนนะครับ เพื่อป้องกันความเสี่ยงนะครับ แล้วก็จำกัดความเสี่ยงให้ทุกคนได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นเนาะจะได้ไม่พลาดแล้วก็ไม่สูญเสียเงินทุนกันนะครับ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้ผมคริปโตนัทก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ